เอามาจากไหน
มันมาจากดินนะ วันนี้เราจะมาต้มปลาดุกที่สระนะคะ มาต้มปลากินกันกินข้าวกันที่บ้านสวนค่ะ ใส่ ข่าตะไคร้หอมกระเทียมไปแล้ว รอเดือดค่ะ แล้วก็เอาปลามาใส่นะคะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ บรรยากาศครัวบ้านสวน
ที่แล้วต่อไปเลย
อันนี้ผักเอาไว้ใส่เนาะ มีกะเพรา แล้วก็ส้ม ส้มอะไรนะตานึกไม่ออก
ส้มพอเหมาะ
เออส้มพอเหมาะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย
เรียกจริงๆก็กระเจี๊ยบนั่นแหละ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดง
เราเรียกแต่ส้มพอเหมาะส้มพอเหมาะ ใส่เยอะใส่น้อยก็จะพอดี
ครัวยังไม่เรียบร้อยนะคะ นะคะ ถ้าเป็น FC ตัวยงเนาะ จะ ติดตาม บ้านสวนมาเรื่อยๆ ก็จะเห็น <laughs> อะไรนะความคืบหน้าเนาะแต่ละอย่างแต่ละวันค่ะ ก็จะอัปเดตให้ชมอยู่อย่างนี้ละค่ะ อัปเดตให้ชมกัน บ่อยๆ ค่ะ วันนี้พาฟอร์จูนมากินข้าว ที่บ้านสวนเพราะว่าฟอร์จูนเป็นไข้ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน อากาศชื้นฝนตก ฝนตกเนาะก็เลยเป็นไข้บ่อย หยิบลงทีละตัว ยังเกาะ
ตะปาดน้อยอะ
เอามาใส่เลย มุบเลย
นี่ไง
ต้มปลาสุกแล้วค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ต้มหอยเชอรี่ ดอกกระเจียวสดๆค่ะ น้ำพริกค่ะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า น้องสมป้าส้ม น้องอิ๋ว น้องบุ๋ม หนูนา มากินข้าวด้วยกัน น้องปอมา มากินข้าวด้วยกันจ้า กินข้าวที่นาอร่อย ต้มปลาดุกค่ะ พี่ฟอร์จูน มาจ้า มากินข้าวด้วยกัน ก็ไม่ได้กินโชว์นะคะ ขออนุญาตกินข้าวค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ